สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการป้องกันคลิปบอร์ดหายหลังจากที่มีคนถามบ่อยบ่อยบ่อยมากๆเลยพี่ข้อความในคลิปบอร์ดหายไปกู้ได้ไหมเออพี่มันกู้ไม่ได้อะพี่โหถ้ากู้ ลึกเลย <laughs> ยาวเลย เออพูดตรงไม่เป็นอ่าอ่านะมันโอ้โหถ้าถ้าเข้าไปนี่ลากยาวเลยมันมันยากมากกว่าที่คุณไม่ทำเป็นแบบป้องกันดีกว่าพี่อันเนี้ยรับรองง่ายเออนะอ่าแนะนำว่าถ้าคุณมีคลิปบอร์ดที่มันเป็นข้อความสำคัญกรุณาอย่าไปเก็บเอาไว้ในคลิปบอร์ดอย่างเดียวกรุณาป้องกันไว้ด้วยนะวิธีการป้องกันก็คือการ backup backup ก็คือเอาไปเก็บไว้ที่อื่นบ้างไม่ได้เก็บไว้ในคลิปบอร์ดอย่าไปไว้ใจคลิปบอร์ดมากเพราะอะไรเพราะว่าคลิปบอร์ดของ Gboard ของ Google เองเนี่ยแม้จะ login ด้วยอีเมล address เนี่ย หลังจาก login แล้วคลิปบอร์ดในเครื่องใหม่ก็ไม่มีคือมัน <coughs> คือมันไม่เก็บไว้ให้เราอะเข้าใจไหมคือมันเก็บไว้ในเครื่องเก่ามันไม่มันไม่เอาข้ามไปด้วยในเครื่องใหม่โอ้หายพี่ไม่มีเหลือเลยผมก็ผมเปลี่ยนเครื่องทีก็โอ้โหต้องไปทำใหม่หมดเลย แต่เราก็ backup เอาไว้แล้วข้อความที่เราใช้บ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ backup ไว้ backup ไว้ที่ไหนได้บ้างอ่าเอา backup ไว้ที่ไหนได้บ้างอันนี้พี่ไปเลือกเอานะผมแนะนำให้สองช่องทาง ช่องทางแรกก็ใน ไลน์ ใน ไลน์ เนี่ยมันจะมี Keep เอ่อรู้จัก Keep ไหม <coughs> กับกับเออช่างมันเถอะเข้าไปดูไปเข้าไปดูใน ไลน์ ใน ไลน์ เนี่ย เขาจะมีประมาณว่าช่องแชทให้คุณเลยเป็นเนี่ย Keep มี memo อะไรของเขาเนี่ยนะอันเนี้ยคุณสามารถส่งข้อความส่งรูปส่งวิดีโอส่งลิงก์อะไรไว้ในเนี้ยได้มันไม่หายถ้าคุณเปลี่ยนเครื่องใหม่มันก็จะยังอยู่มันว่างั้นนะแต่ไม่เคยทำไม่เคยทำเอาแบบที่ปลอดภัยโอเคเอาแบบที่ปลอดภัย แบบที่ปลอดภัยก็ไปตัวแรกอัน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 อันแรกเสร็จแล้วเราก็ไปที่นี่นี่คำว่า keep นี่เห็นไหมคำว่า keep กดลงไปบนคำว่า keep เนี่ยในเนี้ย <coughs> เขาก็จะพยายามให้เราไปใช้ keep memo ตกลงโอเคในนี้เนี่ยมันก็จะเป็นที่เก็บเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถเอาของมาเก็บได้เป็นเป็นเป็นข้อความก็ได้เป็นลิงก์ก็ได้เป็นวิดีโอเป็นรูปก็ยังได้เลยแต่คลิปบอร์ดมันก็เป็นได้แค่ข้อความใช่ไหมการเก็บข้อความเยอะๆมันไม่ได้เปลืองพื้นที่อะไรเท่าไหร่หรอกแล้วไลน์เนี่ยเขาให้กิกหนึ่งอ่ะพี่โอ้ยเก็บกันเป็นหนังสือเล่มหนึ่งเลยมั้ง โอ้จริงๆมันเยอะมากนะพื้นที่ขนาดนี้พี่เอามาเก็บเอาไว้ในนี้โดยการนี่กดบวกครับผมแล้วพี่ก็กรอกข้อความลงไปสิเช่น <coughs> กดบวกเดี๋ยวจะหาว่าไม่สอน <laughs> มากดข้อความ is อ่ะ ไปอ่าพี่ไม่มาอีก <laughs> เดี๋ยวนะเอาใหม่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 อ่ะบวกบวกข้อความข้อความข้อความ แล้วนั้นเราก็ เอ่อพิมพ์ลงไปสิเราจะเอาหรือคุณจะพาจะวางอะไรก็ได้แต่เออเราไม่ได้ไม่ได้พิมพ์อ่าเอาเก็บอ่ะพิมพ์คำว่าเก็บเฉยๆก็ได้อ่ะเก็บ อ่าเราก็พิมพ์ว่าเก็บแล้วเราก็บันทึกเอาเอาบันทึกสมมุติไอ้สถานการณ์สมมุตินะพี่เอาบันทึกไป มันก็จะมาเก็บเอาไว้อย่างนี้อ่าเวลาคุณจะใช้งานคุณก็ติ๊กลงไปสิเนี่ยติ๊กแล้วคุณก็ใช้งานคุณก็มาคัดลอกเอา เนี่ยกดแช่ลงไปคุณก็คัดลอกก็แค่นั้นเองกดแช่ที่ข้อความแล้วก็คัดลอกเลยพี่จะเอาอะไรพี่ว่าไปเลย อ๋อถ้าพี่ไม่ชอบแล้วเลือกแล้วทิ้งแน่นอนกดถังขยะอ่าถ้ากดถังขยะแล้วก็กดลบไปนี่นะพี่ไม่ต้องมาคิดมากู้มาแก้นะพี่มันหมดแง่ๆอยู่แล้ว <laughs> อันนี้แน่นอนโอเคไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ Keep ใน ไลน์ในการ backup คลิปบอร์ดของคุณคุณควรจะทำเอามันทั้งหมดเลยอ่ะหรืออีกช่องทางหนึ่งแนะนำอ่ะแนะนำเลยเนี่ยนะ อีเมล อีเมลคุณเนี่ยปกติมันไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกนะเราก็มีพื้นที่เยอะแยะให้คุณได้ใช้งานสิบห้ากิกเนี่ยนะเก็บรูปเก็บวิดีโอเก็บข้อความคุณจะเก็บอะไรก็เก็บคุณก็เอาไปเก็บในนี้ก็ได้คุณก็เข้าไปในเข้าไปในอีเมลเนี่ย Gmail เนี่ยเข้าไปเสร็จแล้วคุณก็ไปกดคำว่าเขียนเนี่ยเขียนเออเขียนนะแล้วคุณก็ไปพิมพ์คำหัวข้อเรื่องเนี่ยนะไอ้ตรงเรื่องเนี่ยนะคำว่าคลิปบอร์ดเนี่ยอ่าคลิปบอร์ด เอ่อ เอ่อเดี๋ยวนะสะกดยังไง <laughs> โอเคเมื่อพิมพ์คำว่า <laughs> เดี๋ยวนะลอลิงหายนี่มันคีย์บอร์ดแล้ว <laughs> อย่าง ไปใหญ่แล้วโอเคเอามาเออโอ้ยเอาเป็นแนวนอนใช้เลยอืมเอาเดี๋ยวพี่โอ้เพี้ยนแล้วพี่เอ้ยเอาคลิปบอร์ดอ่ะคลิปบอร์ดอ่ะนะดังนั้นคุณก็กดที่คลิปบอร์ดของตัวคุณเองสิอ้าวไปแล้วมั่วใหญ่แล้ว <laughs> เร็วเข้าอ้าวกดผู้กันผู้ไม่ทำงานอีกเอามา โอ้ยมาเนี่ยไอตรงไอตรงคลิปบอร์ดของพี่เนี่ยนะเห็นไหมมันเป็นจุดไหมเนี่ยไอที่สัมผัสเนี่ยไอคลิปบอร์ดคุณนะอาคลิปบอร์ดก็ได้อ่ะกดไปในคลิปบอร์ดแล้วก็คุณก็กดข้อความที่คุณใช้บ่อยๆอ่ะเนี่ยอ่ะเช่น เอ๊ะอ่ะ แค่นี้เองไม่มีอะไรมากแล้วคุณจะเก็บอะไรคุณก็เก็บไปในคลิปบอร์ดคุณก็พิมพ์คุณก็คุณก็ paste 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 เอาไว้ในนี้ paste เอาไว้ในนี้นะอ่ะคุณ paste ได้เต็มที่เลย แล้วพี่ก็ไปกดเครื่องหมายย้อนกลับตรงนี้นี่อ่ะกดออกมาแค่นั้นเองมันก็จะอยู่ถามแล้วเป็นอยู่ไหนล่ะพี่ พี่ก็ไปจุดสามจุดนี่นี่อ่ะจุดสามจุดอ่ะมาจะหาคลิปบอร์ดตัวเองเนี่ยนะอ่ะที่ backup ไว้ใช่ไหมอ่ะคุณก็กดจุดสามจุดเสร็จแล้วคุณก็ไปจดนี่กดร่างจดหมายเพราะเราร่างเป็นจดหมายเอาไว้อ่ะคุณก็จะเห็นหัวข้อนี่คลิปบอร์ดเห็นไหมคำว่าขอบคุณครับมันก็จะอยู่ในนี้นี่แหละแล้วเวลาพี่จะใช้งานพี่แค่กดแช่ลงไปบนข้อความนี่แล้วก็คุณก็ลากแล้วก็เอาไปใช้จะคัดลอกไปทำอะไรคุณก็คัดลอกไปมันจะอยู่ในนี้ชั่วนาตาปีถ้าพี่ไม่ลบมันนะถ้าพี่ไม่ลบมัน ถ้าไม่ชอบแล้วจะแก้ไขข้อความพี่ก็มากดนี่อ่านี่นี่อ่ากดปากกาเนี่ยอ่าคุณก็เพิ่มได้อีกคุณจะพิมพ์อะไรอ่ะคุณก็เอาให้เต็มที่เลยคุณจะพาร์ทจะอะไรเนี่ยคุณก็กดจึ๊กๆใช่ไหมแล้วคุณก็พาร์ทคุณจะว่าอะไรคุณก็ว่าไปใช่ไหมอ่าแล้วคุณเสร็จแล้วคุณก็มากดออกมา แล้วมันก็อยู่เหมือนเดิมเหรอมันก็อยู่เหมือนเดิมแล้วคุณจะลบก็ลบได้คุณก็กดไอ้นี่นี่แหละเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ปากกาเขาเนี่ยนะแล้วคุณจะลบคุณก็นี่อ่ะกดจึ๊ด ลบบางข้อความพี่ก็ลบได้พี่ก็ลบไปสีนี่มันมันก็เหมือน มันก็เหมือนกระดาษอะไรทุกอย่างที่พี่เอาไว้ให้ใช้งานนะนะอ่าพี่ไม่ได้กดส่งถึงใครนี่อันนี้เป็นร่างจดหมายที่พี่ร่างเอาไว้ก็เก็บเอาไว้แน่นอนถาวรเข้าใจเปล่า อันเนี้ยมันอยู่กับพี่แน่นอนคลิปบอร์ดแบบเนี้ยนะพี่จะเปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ใหม่พี่ login ด้วยอีเมลเดของพี่พี่มีรหัสผ่านเข้ามาเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่หายเพราะมันเป็นจดจดหมายร่างอยู่ใน Gmail ของตัวคุณเองอ่ายกเว้นคุณลืมรหัสผ่านอันเนี้ยยาวเลยอันนี้คนละเรื่องแล้วนะอ่าแต่เก็บไว้ในเนี้ยถ้าพี่ไม่ลืมรหัสผ่านเนี่ยนะอยู่กันยาวไม่ไปไหนเลย ไม่มีคำว่าหายเออยกเว้นพี่จะลบด้วยตัวพี่เองอ่าถ้าพี่ไม่ชอบแล้วจะลบมันทั้งอันเลยพี่ก็ทำได้เข้ามาเนี่ยนะอ่านี่เลยนี่กดถังขยะปั๊บเนี่ยนะคลิปบอร์ดไอ้ที่ทำไว้เนี่ยนะก็หายจ้อยไปทั้งอันเขาถามว่าเอาแน่ใช่ไหมถาม ถามว่าเอาแน่ใช่ไหมตกลงครับนี่จึกแค่นั้นเองคลิปบอร์ดที่คุณไว้ก็หายจบอ่าอันนี้พี่เป็นลลบเองโอเคไหมอ่านี่สอนจนเกลี้ยงเลยนะ <laughs> ทั้งสร้างทั้งอะไรหมดแล้วเออนะพี่ก็เอาไปทำสิป้องกันไว้ save ไว้ ไม่ใช่ไปฝากความหวังเอาไว้กับคลิปบอร์ดอย่างเดียวเพราะว่า มันก็มีขีดจำกัดของมันแต่การเอามาเก็บอย่างที่ผม backup ให้คุณอย่างเงี้ยเอาไว้ใน ไลน์ ในคลิปใน ไลน์ หรือว่าเอาไว้ในใน Gmail โดยเอาไปทำเป็นร่างจดหมายเอาไว้เนี่ยมันจะถาวรโอเคไหมมันจะถาวรมันจะแน่นอนกว่าอ่าพี่จะใช้งานพี่ก็ไปทำเอาไว้กี่อันพี่ก็ทำไม่เต็มที่เลย ทำจนตาลายก็ยังไหวไม่มีปัญหาแต่ไปเก็บไว้ในคลิปบอร์ด เออมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันเนี้ยเราร้อยกว่าอันเนี้ย backup ไว้อย่างเงี้ยจะร้อยเปอร์เซ็นต์กว่า โอเคไหมเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ